หนูชื่อปิ่น ภัทรวดีการรัตน์ สิ่งที่อยู่ในใจหนูคือความยากจน
แต่แม่สงสารลูกๆที่ต้องมาอดอยากไปกับแม่ ตาของลูกคงนอนตายตาไม่หลับ คงเสียใจ ที่มีลูกอย่างแม่
ไม่
แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
อย่าร้องแม่
แม่ขอโทษ
คืนนี้หนูจะได้นอนในบ้านหลังนี้เป็นคืนสุดท้าย หนูรู้สึกเคว้งคว้างไปหมด เพราะบ้านหลังนี้มันสำคัญกับเรามาก
ก็แค่ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ นี่มันไม่ใช่บ้าน มันเป็นแค่ห้องเช่ากระจอกกระจอก หมามันอยู่วัด พระยังเอาข้าวให้มันกิน แล้วนี่ผมเป็นคน หน้าที่ผมคือแย่งหมากิน
แม่ลูก
เราไม่มีที่อื่น
เราจะยังมีบ้านอยู่ใช่ไหม
เราจะไปอยู่ที่ไหน เราไม่มีเงิน